สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้มาพบกับครูเป้นะคะกับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้หน่วยครอบครัวมีสุขหน่วยที่ 4 กันแล้วนะคะ เด็กๆคะก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนเด็กๆมาช่วยกันร้องเพลงครอบครัวของฉันกันก่อนนะคะ
ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน มีคุณพ่อคุณแม่ มีพี่สาวของฉัน มีพี่ชายของฉัน น้องสาวของฉัน น้องชายของฉัน พ่อของพ่อเราเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อเราเรียกว่าย่า ปู่และย่า เป็นครอบครัวของฉัน พ่อของแม่เราเรียกว่าตา แม่ของแม่เราเรียกว่ายาย ตาและยาย เป็นครอบครัวของฉัน พี่ชายของพ่อเราเรียกว่าลุง พี่ชายของแม่เราก็เรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อเราเรียกว่าป้า พี่สาวของแม่เราก็เรียกว่าป้า น้องชายของพ่อเราเรียกว่าอา น้องสาวของพ่อเราก็เรียกว่าอา น้องชายของแม่เราเรียกว่าน้า น้องสาวของแม่เราก็เรียกว่าน้า ทุกคน คือครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน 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 มีหลายคน ครอบครัวของฉัน มีหลายคน
เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวของเรานะคะมีใครบ้าง เริ่มจากคุณปู่เลยนะคะเด็กๆคุณปู่เป็นพ่อของพ่อนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคุณย่าเป็นแม่ของพ่อนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆเป็นคุณตานะคะคุณตาเป็นพ่อของแม่เรานะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคุณยายนะคะคุณยายเป็นแม่ของแม่เรานะคะ นะคะเด็กๆคุณพ่อเป็นลูกของคุณปู่กับคุณย่านะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคุณแม่เป็นลูกของคุณตากับคุณยายนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆลูกชายกับลูกสาวเป็นลูกของคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าที่ของคนในครอบครัวเป็นอย่างไร แต่ละคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันนะคะ คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่ามีหน้าที่เลี้ยงหลานนะคะ ต่อมานะคะลูกๆมีหน้าที่เรียนหนังสือนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆหน้าที่ของคุณแม่นะคะ ก็คือคุณแม่เป็นแม่บ้านนะคะคอยดูแล ทุกอย่างนะคะในบ้านนะคะ ต่อมานะคะคุณพ่อมีหน้าที่ออกไปทำงานนอกบ้านเพื่อหารายได้มาเลี้ยงดูคนในครอบครัวนะคะและเป็นช่างซ่อมของที่ชำรุดภายในบ้านด้วยนะคะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการปฏิบัติตนต่อคนในครอบครัวเป็นอย่างไร เด็กๆ จะต้องเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่และพ่อแม่นะคะ และเด็กๆ จะต้องคอยช่วยเหลืองานบ้านด้วยนะคะ เด็กๆ ก็ได้รู้จักความเป็นมาของครอบครัวกันแล้วนะคะ ครูเป้ขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ผู้ปกครองและเด็กๆ ดูแลสุขภาพช่วงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ